ประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด สานต่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังชุมชนบ้านเหนือสามัคคี ของคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
นายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลพร้อมนายบรรจงมาคงรองประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าเพื่อสานต่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังของชาวบ้านในชุมชนบ้านเหนือสามัคคีเขตเทศบาลนครแม่สอดหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในชุมชนบ้านเหนือสามัคคีว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังอันเนื่องจากการถมที่เพื่อทำโครงการโคกหนองนาโมเดลซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มีการติดตามประสานไปยังเจ้าของที่ดินคือนายสมศักดิ์ชิมานะสิริและนางอัญชลีวิริยะวิไลกุลเจ้าของร้านอะไหล่วอวิริยะ และก็ได้รับการตอบรับพร้อมให้การอนุเคราะห์บริจาคดินจำนวนกว่า 200 ลำรถในการช่วยถมที่ให้กับชาวบ้านในชุมชนบ้านเหนือสามัคคีที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังพร้อมได้มีการนำรถบรรทุกดินมาทำการถมที่สาธารณะซึ่งทางเทศบาลนครแม่สอดจะได้มีโครงการก่อสร้างถนนในอนาคตอันใกล้นี้และในวันนี้ ทางนายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลพร้อมนายบรรจงมาคงรองประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าสานต่อเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังของชาวบ้านในชุมชนบ้านเหนือสามัคคีของทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด